อ่ะกิน
ร้อนร้อนร้อน
ลุย
อ๋อ
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อน
เลย อย่าพึ่ง
เลยเด็
เป็นไงคุณ
เอาอย่า
ขอกินหน่อย
ไม่เอาอย่า
โอ้โหหอมมาก
อยากเป็นชีสอ่ะ
ไอ้กูนั่นกูกินไหวเอ้ยกูไปเอาชามมาก่อนเดี๋ยวกันกูไปเอาชามมาคนละใบ
น้องดำไม่อยากกิน
ไม่เป็นไรมาดูอย่างเดียวก็ได้
แล้วกูจะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวให้กินแฮม
กิน ขอกินหน่อย
ขนมปังเหรอ
ว่ารสชาติมันเป็น
มันอร่อย ลองกินดูดิ มันก็คือขนมปังอ่ะ
อร่อย
ถ้าการกินขนมปังเป็นกันก็กินพิซซ่าเป็น
ไปเอาจานมาสิไหมกูไปเอาจานมาแล้ว
ร้านย่าซื้อข้าวมันไก่มาให้ลองกิน
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย วันนี้เอาจานมาด้วยแม่อ่ะของกูอยู่นี่เอาจานมาอ่ะกินเลย
ครับ
ลองกินดูก่อนนะ ครับ
ค่อยๆฉีกก่อน เฮ้ยมันน่ารักว่ะเค้ก
อืม
กินเป็นเป็นไง
เหมือนเผ็ดเลยอ่ะ
ไม่เพชรไอ้กูนกินหมดไปแล้วเนี่ย
แต่จริงๆ มันเหมือนเผ็ดตรงคออะ
อ๋อ เผ็ดร้อนเหรอ
กูต้องเอาตรงนี้ไม่เอาตรงขอบเอาตรงนิ่มๆนี่ที่มันมี
กันก็
เอาเอามาให้กันหน่อย
ไส้กรอก
ขอเอามา
เอาปะ
เอากินชิ้นเดียวกันไปก่อนก็ได้มั้ง
เอากินชิ้นเดียวกันไปก่อนแบ่งเลย
ไม่เอาเอานี้
อ่าเอาชิ้นใหม่ชิ้นใหม่
มีกุ้งด้วย
เอาชิ้นใหม่
ไม่มีกุ้งเหรอ
ไม่มีกุ้งมันเป็นซีฟู้ดมันจะเผ็ด
ไม่เอา เอาไส้กรอก
อันนี้ไส้กรอก
มีไส้กรอก
อืม
เอาไส้กรอก
นี่ไงไส้กรอก
เอาไส้กรอก
ไอ้กูไม่เอาละ
ใส่ซอสเหรอ
อิ่มแล้วเหรอ
ใส่ซอสเหรอหยิบแล้ว
คืบไม่
ใส่ซอสเหรอ
ไม่ต้องห่วงเลยเอาคือเลย
ใส่ซอสเหรอ
อืม
ใส่ซอสเหรอ
มันเป็นพิซซ่าครับ ไม่ใช่ซอส
ลุงมึงจะ
มันใส่ซอสไหมล่ะ
ลุงมึงเต็มโต๊ะเอากลับไปที่บ้านเลย แต่เดี๋ยวนี้ไอ้การมันเก่งมันลอง
มันอร่อย มันหอมจะตาย หอม
เป็นไงไหวไหมคุณกินมะเนี่ย
ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก